สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ แปด ตัวรองก็คือ สี่ กับ หก นะคะ ศูนย์ ก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด แปด สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด มีท้ายด้วย สี่ สี่ ด้วยนะ หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก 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 แปด แปด สี่ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ สอง แปด สี่ สี่ หก สอง สี่ หก ศูนย์ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ หรือจะจับคู่ไขว้ตรงนี้ก็ได้นะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ เนาะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ เก้า กับ สาม ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ เจ็ด เมื่อคืนนี้มันก็สลับกันอยู่เด้อ วันนี้ก็ระวังมันจะสลับกันเด้อ เอาคู่ อันนี้ไปซื้อด้วยกันได้เด้อ เด่น เก้า ก็คือ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง ก็ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สามตัวก็ เก้า หนึ่ง เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า ห้า สาม เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า แล้วก็ หนึ่ง ห้า เจ็ด เนาะ แต่จับคู่ไฟกันตรงนี้ก็ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สาม สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าจะรูดก็รูดตัวเด่นเอานะคะ อันนี้เด่น เก้า กับ สาม เนาะ อันนี้ ศูนย์ กับ แปด สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงเฮงปังปังเนอะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ